สนับสนุนรายการโดย พี่ปลาจ๊ะเอ๋ ดูดวงแบบกราฟชีวิต ดูสิ่งลี้ลับ สนใจติดต่อจองคิวได้ที่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม หก หก สี่ ห้า หก ห้า FACEBOOK จิตสุภาวงศ์ตี ไลน์ ไอ ดี พี เอ อาร์ ขีดหนึ่งสามศูนย์สาม
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> พี่ปาสวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าสาวเกาหลี
ค่ะโอ้โฮ ตื่นเต้นค่ะวันนี้
สาวเกาหลีกลับมาแล้ว
<chuckles> กลับมาแล้วค่ะ อยากบอกว่าเหมือน เหมือนหน้าใหม่เลยมาเล่า ตื่นเต้นมาก <chuckles> ค่ะ
เออ เออมา
อืม
เข้าเรื่องกันค่ำคืนนี้ตัณหาร่างทรง เรื่องนี้เป็นยังไงเชิญเลยพี่ปาเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็สวัสดีคุณเนตร แล้วก็ทีมงาน แล้วก็ผู้ฟังนะคะ เรื่องนี้เหมือนกันค่ะ พี่ขอไม่ได้แตะต้องวิชาชีพหนึ่งวิชาชีพใดแม้กระทั่งตัวพี่เองเนี่ย มันเหมือนสวนทางเนาะ พี่ก็เป็นหมอดูแหละ เดี๋ยวหาว่า
อืม
เอ้า เธอยังงมงายได้ แต่พี่พูดเสมอคุณเนตร แม้กระทั่งว่าตัวคุณเนตรเองก็พอทราบว่า การที่คุณจะเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่วันหนึ่งคุณมาเกิดอภินิหารแล้วบอกว่าฉันเก่งแล้ว เราจะเติบโตมาได้เนี่ย มันต้องมีวิชาความรู้ทุกๆอย่าง รู้แตกฉานไหม คนเราการเรียนรู้ไม่รู้จักจบค่ะ เรียน เรียนตั้งแต่สิบปี ห้าปีที่แล้ว มันต้องใส่ใจ มันต้องมีจรรยาบรรณในสิ่งสิ่งนั้น
ครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องมีก็คือ ผู้นำหรือครูบาอาจารย์
อืม
ไม่ใช่วันหนึ่งฉันอยากเป็น ฉันอภินิหาร ฉันตั้งจิตแล้วฉันเป็นได้เลย พี่คิดว่าถ้ามันดีก็คือดีไปอย่างเช่นเคสนี้เป็นต้นค่ะ
อืม ครับ
เคสนี้เนี่ย อ่า พี่ได้รับการติดต่อมาก่อนที่จะไปเกาหลี แต่ที่แรกเหมือนที่บอกค่ะ พี่กะว่าจะไม่แตะต้องเรื่องนี้ เพราะพี่ได้บล็อกน้องผู้หญิงคนนี้ไปหลังจากที่เราได้ช่วยอะไรบางอย่างไป
อืม
แต่พอเราได้ไปเกาหลีเนี่ยค่ะ มันทำให้พี่ต้องเอาดึงเรื่องนี้มาเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ มันอาจจะไม่ได้เห็นผีจ๋านะคะคุณเนตร
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดต่อพี่มา ก็เป็น อ่า เอฟ ซี ของรายการเนี่ยค่ะ ได้รู้จักหมอร่างทรงอยู่คนหนึ่ง อ่า พี่ขอใช้อนุญาตว่าหมอร่างทรงคนนี้ชื่อคุณแขแล้วกันค่ะ
อืม
คุณแขเนี่ยได้เปิดสำนักอยู่ในบริเวณปริมณฑล ขอกว้างนิดนึงนะคะ
ครับ
ทีนี้ตัวคุณแขเนี่ยเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว รุ่งเรืองมากในเรื่องอาชีพที่ทำก็คืออาชีพหมอดูหรือร่างทรง แต่หลังจากสองปีให้หลังมาเนี่ยค่ะ ก็คือตั้งแต่ อ่า ต้นปีนี้มา เขาค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอันดับหนึ่ง สองก็คือแม่ของเขาจากที่แข็งแรงก็คือมาเจอสาเหตุมันว่าเป็นโรคมะเร็ง
ครับ
หนัก และตัวของเขาเองเนี่ยจากที่เหมือนกับว่าร่างกายแข็งแรงวันดีคืนดีก็คือนอนไม่ได้เลยค่ะ
อืม
เหมือนมีอะไรมากัดกินตามตัวเขา จากที่มีรายได้ต่างๆก็คือแทบไม่ค่อยมี เพราะว่าเหมือนเวลาทำงานแบบนี้ค่ะ จะเจ็บป่วยบ้าง จะมีอะไรกัดอยู่ที่ตัวเขาตลอดเวลา
อืม
จนบางครั้งเวลาเขานั่งดูดวงอยู่เนี่ย การนับถือหรือการเชื่อถือเนี่ยมันเริ่มไม่มี
ครับ
เพราะก็จะมีอาการเพี้ยนๆก็คืออ่าโทษนะคะคุณเนตรคือบางทีนั่งคุยอยู่เนี่ยเขาอยากจะเกาคือเกาเลย
อืม
แต่เป็นการเกาเนี่ยไม่ได้เกาแบบที่เปิดเผยนะคะคุณเนตร
อืมอืม
คืออยากเกาสมมุติว่าล้วงมือไปเกาที่หน้าอกอ่ะโอเคพี่ยังมองว่าธรรมดา
ครับ
แต่บางครั้งล้วงกางเกงล้วงไปในเป้ากางเกงหรือชุดขาวเนี่ยก็คือเขาเกาเลย
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นการจับตามองของลูกดวงที่ไปหาอยู่ก็คือเขานับมีคนนับถือเขาเยอะเหมือนกันตอนนั้นณตอนนั้นนะคะ คราวนี้จนมีน้องคนเนี้ยคือเขาค่อนข้างสนิทคือเหมือนกับว่ามีอะไรก็คือไปคุยกันอยู่เรื่อยๆปรึกษากันเรื่อยๆ แต่เริ่มเห็นความแตกต่างเปลี่ยนแปลงไปกับอ่าผู้หญิงคนเนี้ย หนักจริงๆก็คือราวๆเดือนมีนาที่ผ่านมา แต่ทีนี้หลังจากนั้นก็คือคนเริ่มไม่ค่อยมาหาเขาไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ พอช่วงกลางปีกลับมาหลังถึงตอนเนี้ย ก็คือ สองสาม เดือนตั้งแต่อ่ามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยค่ะ ก็หนักเข้าก็คืออย่างที่บอกค่ะบางครั้งเขาบอกเขาร้อน
อืม
เขาร้อนแต่เหมือน เหมือนพูดอะค่ะโทษนะคะคือบางทีเราพูดปกติอย่างเงี้ย พอนั่งคุยไปก็คือเหมือนพูดภาษาแปลกๆ
เออ
แต่ตอนนั้นทุกคนคิดว่าปู่อะเข้า คนบอกว่าเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าเขา แต่น้องคนเนี้ยนึกเอะใจว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าเนี่ย เขาจะไม่น่าทำอะไรต่ำๆแบบนั้น
เออ
คืออยากจะอืมอยากจะทำอะไรก็คือทำอะคุณเนตรคืออยากจะเกาก็เกาอย่างที่บอกอยากจะ อ่าสมมุติว่าเอาหวีใช่ไหมคะล้วงเข้าไปที่เป้ากางเกงตัวเองอะ
อืม
ก็คือนั่งหวีเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
แต่ถึงไม่ได้ถอดนะคะก็คือนั่งหวีจนจนน้องผู้หญิงคนเนี้ย ขอคุยส่วนตัวคุณแขแล้วบอกคุณแขว่า หนูอะรู้จักพี่อยู่คนนึงแต่หนูไม่เคยดูดวงเขาหรอกนะพี่ลองติดต่อเขาไหม พี่คนเนี้ยหนูฟังมาจากรายการคราวนี้ตัวคุณแขเองตอนนั้นก็คือยังมีสติอยู่ที่คุยกับพี่ เขาก็ทักมา เขาตอนนั้นเขาไม่ได้เล่าพี่ว่าเขาว่าเป็นร่างทรงเขาแค่บอกว่าเขาอะ เหมือนดวงเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาอยากเช็คดวงหน่อย ด้วยความที่พี่ตอนนั้นพี่คิวพี่แน่นด้วยแล้วก็จะต้องเดินทางไปเกาหลีพี่ไม่สามารถรับคิวได้เลย
ครับ
ก็เลยบอกว่าตัวพี่เนี่ยยังไม่สะดวกจะดูออนไลน์ตอนเนี้ย แต่ถ้ามีอะไรเดี๋ยวส่งรูปให้พี่ดูก่อนก็ได้เบื้องต้นว่าเขาว่าเป็นยังไงก็คือขอดูหน้าเขาอะค่ะ เพราะเขาเล่าอาการคร่าวๆว่าเขาว่าป่วย คุณเนตรพอเขาส่งรูปมาให้พี่เนี่ยหน้าตาของเขา คือมันเหมือนกับคนไม่สดใสอะค่ะคุณเนตรคือเข้าใจว่าบางทีเราพักผ่อนไม่พอแต่มันจะเป็นอารมณ์อีกแบบนึงอะ
อืม ครับ
คราวนี้พี่ก็เลยถามเขาว่าเขาว่าทำอาชีพอะไร เขาก็เลยบอกว่าพี่หนูเป็นร่างทรงหนูเป็นหมอดูนี่แหละ พี่บอกเอ้าแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วเรื่องที่มาที่ไปมันเป็นยังไง คราวนี้เขาก็เลยบอกว่า พี่พอมีเวลาให้หนูสักแป๊บนึงไหมหรือพี่ดูคร่าวๆตอนนั้นเขาก็เลยอันดับแรกที่พี่เห็นเลยพี่บอกแล้วว่าเขาจะโกหกหรือไม่พี่ไม่รู้แต่พี่ต้องพูดในสิ่งที่เรารู้แค่นั้น อันดับแรกที่พี่เห็นก็คือเรื่องเด็กของเขา มันตกตำแหน่งบาป สองก็คือเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเขาไปตกตำแหน่งเหมือนว่าโดนผู้ชายคนหนึ่งอะ หลอกให้เขาว่าเดินทางผิด แต่ที่สำคัญที่ร้ายเนี่ยค่ะมันตกไปตำแหน่งชู้ อ่ะ พี่ดูได้แค่นั้น เพราะว่าเหมือนที่บอกพี่ยุ่ง พี่บอกพี่ไม่ได้ดูอะไรหลังจากนั้น
อืม
ทีนี้น้องคนติดต่อว่าพี่หนูขอได้แล้วกัน พี่มาแป๊บนึงก็ได้ ให้มาตรงที่ อ่า สำนักที่ตรงนี้แหละ เพราะตรงเนี้ยเขากำลังเหมือนกับเปลี่ยน เปลี่ยนเจ้าของอะค่ะ เนื่องจากว่าตรงเนี้ยเขาเช่าแล้วไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าเขาแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
พี่ก็อ่ะโอเคไปทางนั้นพอดีก่อนที่จะบิน หมายถึงว่าก็คือพี่บินตอนห้าทุ่ม
อืม
พี่ต้องไปตอนกลางวันก่อนอะไรประมาณนี้พี่ก็ไป คุณเนตรพี่ไปเนี่ย ห้องเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับ อ่า คล้ายๆอาคารพาณิชย์นะคะ แต่ข้างบนเนี่ยเขาจะแบ่งให้เช่าต่างหาก เขาจะให้เช่าเฉพาะข้างล่าง
อืม
เราเป็นไทยพุทธเนี่ย สิ่งแรกที่พี่สะดุดเลยก็คือการที่เราบูชาพระ ไม่ว่าคุณจะสร้างสำนักไหนแหละ มันต้องมีพระ
ครับ
แต่เนี่ยพระของเขามีก็จริงค่ะ แต่เขาวางพระอยู่ด้านล่าง แล้วเขาวางองค์ปู่อื่นๆเนี่ยไว้ด้านบน คือเหมือนกับว่าถ้าเป็น อ่า โทษนะคะ เหมือนพระแม่กาลีเนี่ย เหมือนยืนเหยียบอะค่ะ
ครับ
อ่ะ ยืนเหยียบองค์พระที่นั่งอยู่ที่พื้น ซึ่งมันก็ทำให้พี่สะดุดใจว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมเขาตั้งแบบนั้น ตอนนั้นพยายามจะมองหน้าเขา แต่เขาเหมือนเขาไม่ค่อยสบสายตา พี่ก็บอกว่าอันดับแรกที่พี่เห็นเนี่ย ก็คือการวางของที่ผิดหมดละ มีที่ไหนที่วางของแบบนี้ไว้เหนือพระ เราต้องบูชาพระก่อนสิ ทีนี้พอระหว่างที่เขาเห็นหน้าพี่เขาหลบตาตลอด คนนี้คือเขาหลบตาแล้วก็บอกว่า คือทำไมต้องหลบตา คือมีอะไรต้องคุยกันแล้ว
อืม
เพราะอันเนี้ยพี่อาจจะคงไม่ได้ทำอะไรมาก แต่ขอให้เขาเนี่ย ถ้าในเมื่อเชื่อใจจะช่วยกันเนี่ย ก็ต้องคุยกันแหละ แล้วเรื่องสองปีที่แล้วอะมันเป็นยังไง อ่ะ โอเค เขาก็นั่งเล่า เริ่มต้นก็คือผู้หญิงคนนี้ก่อน ก่อนหน้านี้เลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อเรื่องแบบนี้ พูดง่ายๆว่าใครให้มูที่ไหนก็คือมูค่ะ มูไปเรื่อย
อืม
มูไปเรื่อย แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ พี่ก็เลยพูดไปว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี แต่อย่าลืมว่าการนั่งสมาธิหรือการสวดมนต์เนี่ยมันจะมีหลุมพรางของคำว่ามารอยู่
อืม
เหมือนที่พูดง่ายๆว่าจิตปรุงแต่ง
ครับ
คราวนี้ตัวเขาเนี่ยก็จะบอกคนนั้นคนนี้ว่าตัวเองอ่ะเห็นผี สามารถที่จะสื่อสารกับอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพได้ จนเขาได้ไปเจอกับหมอร่างอ่าหมอร่างทรงอีกคนนึงเนี่ย เป็นผู้ชายที่รู้จักกันอ่าต่างจังหวัดนะคะ อยู่ทางภาคอีสาน หมอคนนี้บอกว่าเขาเนี่ยมีบุญญาธิการมากเลย เป็นร่างทรงได้เลย เป็นหมอดูได้เลย คุณสามารถที่จะทำทุกอย่างได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย พี่บอกเฮ้ย
อืม
ปกติเวลาเราทำแบบนี้คุณเนตรไม่ว่าคุณจะเรียนวิชาอะไรคุณต้องไหว้ครู
ครับ
พี่ก็เลยถามว่าตอนนั้นเขาได้ทำพิธีไหว้ครูไว้เราไหม เขาบอกไม่มีพี่ เขาให้แค่ขันมาแค่ขันเดียว ซึ่งแน่นอนค่ะเป็นขันที่เราเห็นกันนะคือขันห้าที่เขาให้มา
อืม
แล้วพี่ถามว่าขันตอนเนี้ยอยู่ที่ไหน เขาบอกว่าขันเนี้ยหนูโมโหก็คือก่อนอ่าช่วงต้นปีที่อยู่โรงเขาตกอะค่ะ พ่อแม่เขาอ่าแม่เขาป่วยเนี่ย เขาขวัญเนี้ยขันเนี้ยเหมือนไปปาทิ้งอะค่ะด้วยความโมโห ทีนี้พี่บอกว่า "อ้าว ทำไมถึงทำแบบนั้น" เขาบอกว่า "เป็นเพราะสิ่งนั้นทำให้เขาเป็นแบบนี้" คราวนี้ ด้วยความที่เขาเชื่อหมอคนนี้ว่า หมอคนนี้ให้ทำแบบนี้ คือเขาทำ เขาบอก "ดูสิฉันร่ำรวย คือมีเงินเป็น สี่สิบห้าสิบ ล้าน ปลดหนี้ได้" อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คือหมอที่เขาพูดถึงนะคะ พี่บอก โอ้ มันก็คือเจ๋งนะ มันเป็นหลอกลวงที่ใคร ๆ ก็อยากทำ ใช่ไหมคะเขาก็เลยเขาก็เลยทำ
เออ
คุณเนตร แต่พอ พอเขาได้คุยกันเนี่ย หมอคนนั้นไม่คิดค่าครู แต่เขาคิดค่าครูโดยการที่แลกโดยการที่มีอะไรกัน
อื้อฮือ
อืม พี่ก็บอก ที่จริงมันน่าจะสะดุดแล้วนะตอนเนี้ย แต่ด้วยความที่คนนั้นบอกว่า เขาจะสอนให้เนี่ย คิดดู อ่า ได้ สี่สิบห้าสิบ ล้านเนี่ย คุณเนตร ใครก็อยากได้ แต่ค่าครูไม่คิด คิดแต่ค่าการให้นอนกับหมอเขาอย่างเดียว
อืม
หมอนั้นเป็นผู้ชายวัยกลางคน ให้ดูรูปก็หน้าตาดีอยู่ค่ะ พี่ไม่ พี่ไม่เถียง ซึ่งตัวน้องเนี่ยก็มีสามีอยู่ที่กรุงเทพ คราวนี้พอเขา อะ มีอะไรกันเสร็จทางนั้นก็คือให้นั่นให้นี่มา แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาเปิดสำนักเนี่ยให้ แต่ผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นคนลงทุนเองนะ
ครับ
ก็คือเปิดสำนักนี้ขึ้นมา พอเปิดสำนักนี้แรก ๆ ก็ยังไม่ได้ทำ ในช่วง สองสาม เดือนแรกยังไม่ได้ทำค่ะ แต่ผู้หญิงคนเนี้ยเหมือนหาลูก ลูกน้อง เขาเรียก หาลูกน้องมาอยู่ในร้าน
อืม
ในที่สำนักก็จะมีลูกน้องผู้ชายอยู่คนหนึ่ง ลูกน้องคนเนี้ยเป็นคนที่หน้าตาดีเหมือนกัน แต่ลูกน้องคนเนี้ยเขามีภรรยาอยู่ แล้วตัวเองก็คือมีสามีอยู่ แต่สามีเขาตอนนั้นน่ะค่ะ คือเป็นทำงาน เขาเรียกว่าเหมือนขับส่งอาหารอะค่ะ เขาเรียกอะไร Grab GrabFood อะค่ะ
อืม ครับครับ
อา ก็ไปขับ GrabFood ทั่วไป ด้วยความที่เหมือนที่บอกแรก ๆ ก็คือรุ่งเรือง ก็เลยบอกสามีว่า ให้สามา ให้สามีเนี่ยค่ะหยุดขับรถเสีย แล้วมาทำงานช่วยกัน โดยการที่ให้สามีเนี่ยเป็นหมอดู แล้วตัวเขาเนี่ยเป็นร่างทรงเหมือนอวยกันน่ะค่ะอวยกัน
อืม
อะ สามีก็เลยไปเรียนดู ดูไพ่มา พอสามีเรียนดูไพ่เนี่ย คือจะไม่เข้าพร้อมกัน เหมือนกับว่ามีเคสก็คือมาวนเวียน อะไรประมาณเนี้ย จนมันมีวันหนึ่ง ก็คือน้องแขเนี่ยมีความรู้สึกพิเศษกับลูกน้องของตัวเอง
อืม
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง คือไม่อยากให้สามีเนี่ยเข้าแล้ว ไม่อยากให้สามีเนี่ยมาที่ อ่า สำนักเท่าไร
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเริ่มมีใจให้กับ เด็กคนเนี้ยค่ะ
อืม
ด้วยความที่กระวนกระวายไม่รู้ทำไง ก็เลยโกหกว่าเดี๋ยวจะดูดวงให้กับ อ่า ลูก ลูกน้องตัวเองน่ะค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะ ลูกน้องอะเชื่อว่าเขาเป็นอาจารย์แล้ว พูดอะไรก็ต้องเชื่อ ก็เลยไปทักลูกน้องเขาว่า เนี่ยถ้าไม่ไปปฏิบัติธรรมหรือไม่ไปถือศีลนะ เขาอะ คือเขากำลังจะแต่งงาน ลูกน้องของเขาอะค่ะกำลังแต่งงานกับ กับ อ่า แฟนอยู่
ครับ
ถ้าไม่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยจะไม่ได้แต่ง จะต้องมีอันเป็นไปเลิกรากัน หรือจะต้องตายจาก อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนเนี้ยน้องแขเนี่ยบอกว่า หนูอะเห็นจริง ๆ พี่ หนูเห็นอย่างงั้นอย่างงี้ แต่ถ้าไปปฏิบัติธรรมเนี่ยห้ามไปคนเดียว ต้องไปกับเขา
อืม
คือต้องไปกับน้องแขเนี่ย
อืม
ด้วยความที่คนเรากลัวค่ะคุณเนตร แล้วเป็นอาจารย์ตัวเองด้วยไปบวชให้ไปถือศีลกันเนี่ย
เออ
ยังไงก็ต้องไปอยู่แล้วประมาณเนี้ย
ครับ
สุดท้ายก็ให้สามีเนี่ยมาดูแล อ่า สำนักแทน แล้วตัวเองก็ไปถือศีลกับลูกน้องตัวเอง คุณเนตรพอไปถือศีลเนี่ย ต่างคนต่างถือศีลก็จริงค่ะ แต่ในวัดเนี้ยมันจะมีมุม เขาเรียก มุมที่เป็นส่วนตัวหลังจากที่เราปฏิบัติกลางวัน ก็คือว่างก็ปล่อยให้รีแลกซ์อะไรต่างๆ
อืม
ก็แอบไปได้เสียกัน
อื้อฮือ
อืม พี่เนี่ยแบบ <chuckles> จุกมากเลย ก็คือแอบไปได้เสียกันที่วัดตอนนั้น โดยที่ภรรยาก็ ตัวเองก็ไม่รู้ เพราะ อ่า สามีตัวเองก็ไม่รู้ ภรรยาของผู้หญิงคนนั้น ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่รู้
อืม
เพราะถือว่าไปถือศีลใครจะคิดล่ะ อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายไปถือศีลอยู่ทั้งหมด เจ็ด วัน ก็มีอะไรกันทุกวัน <chuckles>
ครับ
คราวนี้พอเสร็จกลับมา ก็ทำตัวทุกอย่างปกติ ผู้ชายก็เริ่มมีความทุกข์ว่า หลุดหรือยัง สิ่งที่ตัวเองทำ อะไรประมาณเนี้ย ผู้หญิงก็บอกว่า ก็คือน้องแขบอกว่า ยังไม่หลุด ถ้า แพลน จะแต่งงานเดือนเนี้ย ให้ขยับไปก่อนเนื่องจากว่าจะต้องพ้น
อืม
อ่า หมดเคราะห์ตรงนี้ก่อน แล้วถึงจะแต่งได้ ก็เลยไปบอกทางผู้ใหญ่ว่า ยังไงก็ขอเลื่อน ผ่านไปประมาณเดือนกว่าค่ะ เพิ่งมาทราบตัวเองอะตั้งท้อง
อืม
คุณแขนะคะ ก็คือตั้งท้องขึ้นมา
ครับ
พอตั้งท้องเสร็จไม่รู้จะทำยังไง เพราะเป็นช่วงที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรกับสามี คืออยู่ด้วยกันก็จริง แต่เหมือนกับ เหมือนที่บอกบางทีทำงานไม่ตรงกันบ้าง หรือว่าตัวเองมาเป็นร่างทรงอยู่ที่ ที่สำนักบ้าง หรือแม้กระทั่งว่าไปถือศีล เป็นช่วงที่ไม่ได้เจอกันเลย ถ้าไปบอกว่าท้องนะแน่นอน พังแน่นอน ตอนนั้นคุณแขเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง ก็คือเครียดมาก ตัดสินใจได้ไปซื้อยามาชนิดหนึ่ง ขอไม่เอ่ยถึงแล้วกันนะคะ
อืม
ได้มาจัดการทำตัวเองพร้อมกับลูกน้องตัวเองเนี่ยอยู่ที่สำนักนั้นแหละค่ะ พูดง่าย ๆ ว่าทำแท้งในสำนักตัวเองอะ
ครับ
คุณเนตรพอทำแท้งเสร็จ ตอนนั้นคิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไร เพราะมัน คือมัน คือออกได้โดยดี คือปกติมากไม่ต้องไปหาหมอ ก็คือแข็งแรงเหมือนเดิมกลับมา ซึ่งสามีก็ไม่รู้ แต่พอหลังจากนั้นเหมือนที่บอกค่ะ เริ่มมีอาการแปลก ๆ ก็คือเริ่มคันบ้าง เริ่มเหมือนกับมีอะไรกวน มีอะไรสัก เล่นตามตัว อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็ไม่คิดว่าเป็นอะไร
อืม
ก็เลยตัดสินใจแบบว่าพอเป็นอย่างงี้ ก็กลับไปหาอาจารย์ตัวเองอีกทีหนึ่ง อยู่ที่ทางภาคอีสานคนเนี้ย พอไปหาอาจารย์ อาจารย์คนนั้นก็บอกว่า "มึงอะไม่มีอะไรหรอก ตอนเนี้ยจะมีเทพที่องค์ใหญ่กว่านั้นน่ะจะมาอยู่ด้วย" คุณเนตร คือมีเทพที่ไหนคะที่ล้วงเหมือนที่บอกอะแหละ
โอ้
มันไม่มีหรอก
ย ไปกันใหญ่
ซึ่ง ใช่ค่ะ
อืม
ทางนั้นก็บอกว่า "อย่าได้กลัวใคร อย่าได้แคร์ใคร อย่าได้ฟังใคร" อวยประมาณว่าแบบเทพจะยิ่งใหญ่เข้ามา อะไรประมาณเนี้ย ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเชื่ออีกรอบหนึ่งว่า อ้าว ถ้างั้น ถ้าเทพใหญ่จะเข้ามาเนี่ย คุณจะรวยเป็น สิบล้านเนี่ย หนูจะต้องทำยังไงต่อ หนูต้องมาทำพิธีใหญ่ อาบน้ำว่านยา
อืม
พี่ก็บอกว่าอันนี้ตามภาคใต้ ถ้าอาบน้ำว่านยาเนี่ย ผู้หญิงเขาจะไม่ให้อาบ
ครับ
อะ ถ้าเป็นทางนั้นพี่ไม่แน่ใจนะว่าเขาทำกันประมาณไหน แต่ก็เป็นการลง เห็นว่าเป็นการลง อ่างกันแหละ ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อาบ แต่ต้องอาบพร้อมกับอาจารย์ เพื่ออาจารย์ได้ทำพิธีให้
อืม ครับ
สุดท้ายการทำพิธีก็คือจบกันในอ่างนั่นแหละค่ะ สอง คนอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ร่างทรงใหญ่มากะว่าเป็น อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นระดับพรหมหรือเทพเข้ามาอยู่ด้วยแล้ว แต่อภินิหารคือจะทายทักใครก็คือเป็นจริงทุกอย่าง เสร็จก็กลับมาบ้าน กลับมาที่สำนัก มาถึงก็บอกว่าตอนนั้นหนูเห็นอะไรแบบชัดเจนมาก ที่ พี่ก็คือ ป ตาเปิดหมดเลย ทายทักใครคือเป็นจริงทุกอย่าง ประมาณเนี้ยค่ะ คือทายทัก แล้วก็ไปทายทัก อ่า แฟนของลูกน้องตัวเองอะ ก็คือผู้หญิงอะค่ะว่า เนี่ยต้องเลิกกับผู้ชายคนนี้นะ ถ้าไม่เลิกอะมึงตายโหง
อืม
อ่ะไอ้ทางนั้นก็คือกลัวแต่ก็คือรักกันก็รักก็เลยบอกว่ามีวิธีแก้เคล็ดอะไรไหมตัวน้องแขก็เลยบอกผู้ชายคนนี้ว่าไปบอกแฟนนะมันมีวิธีแก้เคล็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าให้แยกบ้านกันอยู่หนึ่งเดือนเพื่อที่จะแก้เคล็ดทางนี้ผู้ชายก็เลยไม่รู้อยู่ที่ไหนก็เลยตัดสินใจว่าถ้างั้นผมขอมาอยู่สำนักได้ไหม
ครับ
เนื่องจากว่าผมไม่มีที่ไปจริงๆคุณเนี่ยตอนนั้นเหมือนจะกลับมาดีประมาณเกือบไม่ถึงเดือนคือลูกเริ่มมีคนเข้าหาบ้างแต่พอมีคนเข้าหาปุ๊บเนี่ยเหมือนที่บอกค่ะอาการเขาเหมือนรุนแรงขึ้นน่ะ
อืม
รุนแรงแบบทำอะไรแปลกๆเหมือนที่บอกอะไรอยากล้วงก็คือล้วงอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
จนจนอ่าสามีตอนนั้นทะเลาะกันรุนแรงมากสามีก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าเกิดเรื่องอะไรเขาบอกว่าเขาว่าร้อนเพราะเนื่องจากว่าอาจารย์เขาบอกว่าถ้าเทพมาอยู่เนี่ยร่างกายเขาคือร่างกายมนุษย์จะรับพลังงานร้อนเนี่ยไม่ค่อยไหวนะซึ่งบางครั้งอาจจะมีแบบนี้บ้างไม่ต้องกลัวซึ่งการคำว่าไม่ต้องกลัวในบางครั้งต้องถอดเสื้อคุณเนตร
อืม
ต้องถอดเสื้อคือใช้ผ้าผืนเดียวที่พาดลงที่บ่า
ครับ
แล้วนุ่งแค่ผ้าถุงแล้วน้องผู้หญิงเขาประมาณอายุประมาณอ่าตอนนั้นที่คุยกันนะคือเขาบอกเขาสามสิบสี่
อืม
คุณเนตรมันก็ไม่งามในสายตาของของความรู้สึกอะที่คนมาดูคนมาอะไรอย่างเงี้ยสามีก็บอกว่ามันไม่ได้เขาคือทะเลาะสามีก็คือเหมือนเหมือนตีจากไปสามีไม่อยากจะยุ่งแล้วคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยสามีก็ไปดูดูที่อื่นอะไรประมาณเนี้ยทีนี้สามีตัวสามีเองเนี่ยก็เหมือนที่บอกว่าบางทีก็คือพยายามจะทายโกหกอะค่ะว่าโดนของเพื่อจะให้ภรรยาตัวเองอะแก้
ใช่ อืม
เหมือนเหมือนเหมือนทำยังไงก็ได้เพื่อจะให้เข้าพล็อตมามาให้ภรรยาทำงานต่อเหมือนเป็นการส่งต่อสุดท้ายก็คือพอไม่ได้ส่งต่อเท่าไหร่มันทุกอย่างมันคือเบาบางลงไม่มีไม่มีการไม่มีไม่มีงานเกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คราวนี้ตัวน้องแขเองเนี่ยพอมีอาการหนักขึ้นก็คืออย่างที่บอกค่ะปู่มาปู่มาคือเหมือนถอดเสื้อถอดเสื้อคนก็เริ่มเริ่มกลัวบ้างเริ่มไม่ศรัทธาบ้างคือเหมือนหนีหนีหายออกไปจนมีอาการแบบเนี้ยทีนี้พอติดต่อมาเหมือนที่บอกว่านั่งคุยกันเนี่ยเขาก็พูดขึ้นว่าตัวเขาเนี่ยพี่ไม่เห็นไม่เห็นหนูเหรอหนูไม่เห็นไม่เห็นเทพที่อยู่บนหัวหนูเหรอ
อืม
ยิ่งใหญ่กว่าพี่อีกอะไรประมาณเนี้ยคือเขาพูดแบบนี้จริงๆค่ะ
อืม ครับ
พี่ก็ได้จะบอกเขาว่าณตอนเนี้ยอ่ะในเมื่อเขาเล่ามาถึงจุดนี้แล้วพี่ถามว่าหลังจากที่สามีเขาไปแล้วเนี่ยเขาอะอยู่ที่นี่หรือกลับไปอยู่กับแม่เพราะว่าที่แม่เขาอยู่ค่อนข้างไกลเขาบอกว่าเขาไม่กลับบ้านเขาก็อยู่กับลูกน้องของเขาเนี่ยที่สำนักเนี่ยค่ะคุณเนตรคุณเนตรแล้วสำนักของเขาเนี่ยมันไม่มีห้องแยกมันเป็นแค่ห้องสี่เหลี่ยม
อืม
ที่มีโต๊ะโต๊ะทำงานโต๊ะไว้ดูดวง
ครับ
กับมีเศียรบ้างนิดหน่อยแล้วพี่ถามหน่อยต่อเป็นสามีภรรยากันนอนมีอะไรกันตรงนั้นมันก็ไม่เหมาะอยู่แล้ว
อืม
แล้วเนี่ยมันเป็นการผิดศีลข้อสามที่คุณกำลังทำอะไรอยู่แล้วก่อนหน้าที่คุณทำแท้งคุณทำที่ไหนคุณก็นอนอยู่หน้าเศียรถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงเขาจะไม่มองเห็นเลยเหรอ
อืม
ถ้าพูดอย่างนั้นคุณลองมีสติกับตรงนี้นิดนึงสักพักนึงเขาเขาเข้าทรงขึ้นมาเสียงเขาเปลี่ยนเสียงเขาขู่เขาตวาดเขาก็ทืบเท้าคือประมาณว่าไล่พี่ออกจากตรงนั้น
อา
บอกว่ามึงอะลบหลู่กูกูเป็นเทพที่ใหญ่มึงรู้ไหมว่าทรงอ่ะก็คือร่างเนี้ย มีเทพใหญ่ที่ค่อนข้างอยู่ โทษนะคะ พี่ก็เลยขออนุญาตด่ากลับไปว่า
อืม อืม
พี่ไม่รู้หรอกที่มึงทรงอยู่เนี่ย ก็ที่มึงมาอยู่ในร่างเนี้ย มึงเป็นเทพพรหมอีไหน ถ้าเป็นเทพเป็นพรหมอะพี่บูชาพี่นับถือ แต่มีพรหมมีเทพที่ไหน ที่เชียร์ให้ร่างอะทำ ทำตัวแบบนี้
อืม
ถ้าพรหมหรือผีหาซาตานอยู่ที่มึงจะทำผิดขอมึงตายห่าตรงนั้นแหละ
ครับ
ไม่ต้องผุดต้องเกิด
เออ
โอ้โห พี่แบบโมโห เขาก็ด่าพี่แรงไง พี่บอกแล้วคุณด่าอะไรก็ได้ ห้ามด่าพ่อพี่ เขาด่ายันพ่อดันแม่พี่อะ คุณเนตร ด่ากลับพี่ก็สวน พอ พอพี่สวนไป จังหวะเหมือนที่บอกอะ เหมือนกับเขาโกรธอะ แต่พี่ จิตพี่เองอะ พี่ว่าไม่ใช่ ในความรู้สึกของพี่ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ร่างทรงอะไรหรอกค่ะ คือเป็นจิตที่เขาแต่งขึ้นมาเพื่อที่จะต่อต้าน
อืม
คืออยากให้เราพูดในสิ่งที่มันถูกต้องว่า เราต้องแก้เขาได้สิ เขาต้องกลับมารุ่งเรือง สอง ก็คือฉันต้องแต่งงานกับลูกน้องของฉัน แต่แต่งงานกันได้ยังไง คุณยังไม่เคลียร์กับคนเก่าให้จบเลย คุณยังไม่ได้หย่า แล้วเขากำลังจะแต่งงานกันใหม่
อืม
แล้วเรื่องเด็กที่นั่งตาดำๆอยู่นั่นน่ะ นั่งจมกองเลือดอยู่นั่นน่ะ คุณรับผิดชอบยังไง
อืม
พี่ไม่รู้ว่าพี่ไม่เห็นเทพเห็นพรหมอะไร พี่เห็นแค่เด็กคนหนึ่งนั่งจมกองเลือดอยู่คาอยู่ตรงนั้นน่ะ คุณรู้สึกยังไงกับสิ่งนั้น คุณเนตรพอเขาโวยวายขึ้นมา พี่ไม่สนใจ พี่ คือพี่เดินออก ไอ้น้องคนที่ว่าเขาติดต่อพี่มาค่ะ เขามาพอดี พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน เขาก็ขอโทษพี่ใหญ่เลยนะคะ เพราะพี่ต้องรีบไปที่จะไป อ่า รอสแตนบายจะไปขึ้นเครื่องแล้ว ไม่สนใจอะไรแล้ว
อืม
พี่ก็กลับไป ทีนี้หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ติดต่อกัน จนใกล้พี่จะกลับมา คือ คือจะกลับมาที่คุณเนตร อ่า ทัก ทักกันมาว่าจะจะ
ครับ
จะคุยกันนะคะ น้องคนนี้ก็โทรมาว่าพี่ตอนนี้น้องแขเนี่ยก็คือเข้าโรงพยาบาล
อืม
เหมือนกับมีอาการป่วยหนักตกเลือด เขาเป็นประจำเดือนนะคะ ตกเลือด แต่แต่ตัวพี่เนี่ยไม่ได้ทราบว่าหลังจากเนี้ยเขาอาการเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
คืออยู่ๆก็คือตกเลือดอยู่ที่ ที่สำนักนั่นแหละค่ะ แล้วสำนักตอนเนี้ยเขาอยากให้พี่กลับอีกรอบนึงบอกว่าเหมือนกับเขาต้องให้คนไป
เออ
ไปยึดแล้ว คือต้องคืนให้เจ้าของเพราะไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าเขา แต่ทีนี้เจ้าของอะค่ะ เขาไม่กล้าเอาของในนั้นออก
อืม
เขาต้องการเหมือนกับว่าให้พี่เนี่ยไปทำพิธีเอาออกให้เขาหน่อย
ครับ
พี่ก็เลยบอกไว้ว่าต้องให้เจ้าของเขามาเป็นคนพูดเอง คือเจ้าของร้านที่เขาให้เช่าอะค่ะ
อืม
ซึ่งน้องมาให้พี่ไปเนี่ย พี่ก็ไม่สามารถไปยุ่งได้และน้องก็ยุ่งไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่าตัวน้องเองเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกับตรงนั้น
ครับ
คราวนี้เขาก็เลยกำลัง กำลังดีลกันอยู่ว่าเดี๋ยวทางนั้นนะคือเขาจะเชื่อแค่ไหนอันนี้แล้ว แล้วแต่เขานะคะ แต่พี่ก็ได้แต่อยากเตือนสติ ซึ่งพี่มั่นใจว่าน้องเขาเนี่ยอาจจะไม่รู้จักพี่ตรงๆ คือน้องแขเนี่ย แต่น้องคนที่เป็นสื่อกลางสองอย่างเนี่ย เขารู้จัก แล้วตัวของน้องเองเนี่ย ถึงต่อไม่ใช่ตัวเป็นน้องเป็นคนกระทำเหตุการณ์นี้ น้องติดต่อพี่มาเนี่ย แต่น้องกำลังสมรู้ร่วมคิดกับสิ่งที่สองคนนั้นทำอยู่
อืม อืม
เพราะน้องกำลังอวยว่าสิ่งที่คุณแขทำมันถูก และน้องพยายามทำทุกอย่างให้คุณแขเนี่ยหลุดพ้นมันหลุดพ้นไม่ได้ค่ะ
ครับ
ถ้าเขามายังยังไม่สำนึกบาป
อืม
หวังว่าในการเล่าครั้งเนี้ย ถ้าน้องฟังอยู่นะคะ พี่อยากจะเตือนสติอีกครั้งหนึ่งว่า กรรมอ่ะ มันอยู่ที่การกระทำ
อืม
ดวงอะค่ะ ทำยังไงวันเนี้ย นั่นแหละคืออนาคตที่มันจะ กำลังจะทายมาในวันข้างหน้าของคุณ คุณบอกว่า คุณไม่ได้เป็นคนทำเอง แต่สิ่งที่น้องแขทำทุกอย่างน้องสนับสนุนหมดเลย น้องไม่ห้าม หวังว่าคง คงเป็นเตือนสติได้ดีนะคะ กับการสื่อสารวันนี้
ครับ
ค่ะ คุณเนตรประมาณนี้ค่ะไม่มีผีนะคะวันนี้
โอ้ โห ทำไมรู้สึกฟังแล้ว มันขนลุกไปทั้งตัวนะไม่ได้ขนลุกเพราะกลัวนะ
ค่ะ
แต่มันขนลุกกับ กับจิตใจคนเนี่ยมันมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มัน ชีวิตจริงมันมันมัน dark ได้ขนาดนี้เลยกับกับสิ่งสิ่งนี้ มันเป็นวงจรอะไรบางอย่างที่ต้องขอพูดคำนี้เลยฮะปกติก็ไม่ค่อยได้พูดนะฮะเป็นเป็นวงจรอุบาทนะ กับสิ่งสิ่งนี้
ใช่ค่ะ
มันเริ่มมาจากสิ่งที่มันไม่ค่อยดีมาตั้งแต่ต้นนะก็คือไอ้ เจ้าตัวหัวเขาเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าอาจารย์เขาเนี่ยผมก็ขอพูดคำนี้เลย
ค่ะ
แล้วมันก็เริ่มลากยาวลงมา แล้วลองคิดดูว่าคนคนหนึ่งเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครหลายๆคนนะอีกหลายๆคน นี่ยังไม่รวมคนที่เข้ามาดูหมออีกนะ
ค่ะ
แล้วก็มาไปบอกเขาว่าเออโดนของนะให้ไปแก้แล้วก็เอาโน่นเอานี่ไปใส่เรียกร้องเงินเขา ลองคิดดูว่าจะมีอีกหลายครอบครัวที่ต้องมาเดือดร้อนเพราะคุณ
จริงค่ะ
โอ้โหเรารู้สึกรู้สึก dark มากกับเรื่องนี้ว่าแบบ เฮ้ย ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะฮะกับสิ่งสิ่งนี้นะขอหน่อยเนาะนะการจะเชื่ออะไรเนี่ยบางทีเนี่ยทักมาหาผมเนี่ยบ่อยมากเยอะมากฮะ
นี่คุณเนตร ค่ะ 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 อืม
ผมก็ต้องอ่าให้คุณเป็นคนเลือกเองเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันต้องใช้บุญสัมพันธ์ในการที่จะไปเจอกันหรือการที่จะไปแก้ให้กันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ก็ต้องถามที่ไปที่มาของคุณก่อนว่า คุณไปทำอะไรมาถูกไหมพี่ปา
อืม ใช่ค่ะ
เออ
เหมือน เหมือนพี่บอกว่า บางครั้งเนี่ย ค คนเข้าใจผิดนะคะว่าตัวเองโดนของ แต่พี่อยาก เหมือนที่บอกเตือนสติที่เยอะ ๆ มากเลย คือสุขภาพที่มันเงียบอยู่ภัยเงียบ สอง ก็คือเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ไม่มีใครมาไล่คุณได้ ไม่มีใครไล่เจ้ากรรมนายเวรได้ อ่า อันนี้พี่มี case study เคสหนึ่งนะคะ
อืม
ซึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งทักมาหาพี่ เมื่อ เมื่อไม่นานเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วผู้ชายคนนั้นบอกว่า "พี่ปา ผมอยากให้พี่มาหาผมอะด่วน" ตอนนั้นพี่อยู่เกาหลี กำลังจะกลับเนี่ยค่ะ พี่บอกว่า "พี่ไม่สะดวก มีอะไรเหรอคะ?" เขาบอกว่าเขาอะโดนของ พี่ถามว่า "อ้าว ใครบอกเหรอว่าเขาอะโดนของ" เขาบอกว่าเขาไปได้ดู อ่า มาที่หนึ่งแล้วกัน พี่ก็บอก "อืม แล้วเขาแนะนำยังไงตรงนั้นน่ะ ในเมื่อคุณโดนของ" แล้วเขาก็บอกวิธีการ การถอนของให้ แล้วพอพี่อ่านปุ๊บ <tsk> คุณเนี่ยในฐานะที่บอกแล้วว่าพี่ไม่ได้เก่งหรอก แต่เราอยู่อย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็ก เรารู้สึกว่า มันใช่เหรอ การแก้อย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามันแก้ง่ายขนาดนั้น ดูถูกหมอที่ทำเกินไปไหม ความรู้สึกพี่
อืม
พี่ก็เลยเตือนสติเขาว่า บางทีมันไม่ใช่โดนของนะ มันอาจจะเป็นวิบากกรรมของ ของคุณก็ได้ แล้วดูวิธีการ
อืม
การที่เขาสื่อสารกับเราเนี่ย เขาเป็นคนใจร้อน
ครับ
พอเขาเป็นคนใจร้อน คือเขาต้องได้ ณ ตอนนั้น คือต้องทำวันนั้น ต้องทำวันแบบนี้ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ พอพี่ พอพี่เตือนสติ คนเราดูดวงมี สอง แบบอย่างที่บอก ถูกใจกับถูกต้อง
อืม
พอเราคุยไม่ถูกใจปุ๊บ มึงไม่เก่งแล้ว มึงไม่แน่แล้ว แม้กระทั่งว่าตัวน้องแขเองวันนั้นที่อธิบายเรื่องการถอนของให้ฟังเนี่ย พี่สะดุดอะ พี่บอกว่า ฮะ เดี๋ยวนะ คุณหยิบน้ำมนต์มา อะ คุณหยิบน้ำเปล่ามา มา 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 มาแก้วหนึ่ง เข้าใจอยู่ว่าจิตมนุษย์เราอะอาจจะมีปาฏิหาริย์จริงๆก็ได้ แล้วเขามาใส่ในมือตัวเองบอกว่าฉันคือผู้วิเศษแล้วเอามือจุ่มลงไปแล้วให้คนนั้นกินแล้วถอนของได้แล้ว พี่บอกโอ้ มันมัน
ครับ
มัน มันใช่เหรอคุณเนตร คือในความรู้สึกของพี่นะ
เออ
มันใช่เหรอ แล้วขนาดเนี่ย ตัวเราเองไม่ผิดศีลธรรม อะ เราอยู่สามีภรรยาผัวเดียวเมียเดียว คุณเนตรเชื่อไหมว่าตัวพี่ยังไม่กล้าแตะต้องอะไรสูงๆ เพราะเรายังกินขี้ปี้นอนพูดง่ายๆ
อืม ๆ
ถ้าไม่ใช่พิธีการใหญ่จริงยังกลัว แล้วพอเขาเล่าบอกว่าเขาแค่ใช้นิ้วตัวเองอะจุ่ม แล้วคนนั้นกินเนี่ย เขาถอนของได้แล้ว เขาทำให้คนนั้นดีแล้ว แล้วมันมีเคสหนึ่งที่เขาอ่าไปฉีดวัคซีนมา แล้วมีวัคซีนตัวหนึ่งอะค่ะ มันจะ อ่า Moderna เนี่ย มันจะกระตุ้นโรคภัยที่มันอยู่ภายใต้เงียบๆอยู่
อืม
คราวนี้เขาไม่เคยรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นความดัน เขาก็เลยไปฉีดยาปุ๊บ เขามีการปวดหัวหนักมาก แล้วเขาบอกเขาว่าโดนของ
ครับ
เขาไปรักษาหมดเป็นแสนเลยค่ะ พอเขาเล่าอาการปุ๊บ พี่ถามคำแรกเลยว่า ก่อนหน้านี้ได้ไปฉีดวัคซีนอะไรมาหรือเปล่า เขาบอกว่าฉีดวัคซีน Moderna มาเยอะ สี่ห้า เข็มเลยค่ะ ด้วยความกลัว พี่บอกว่าอยากให้เขาไปโรงพยาบาล ผู้ชายคนนี้ไม่เชื่อเลยค่ะ พี่บอกว่าได้ เดี๋ยวพี่ไป ในเมื่อคุณ คุณอยากเราไปมาก คุณเนตรพี่หิ้วเครื่องวัดความดันไปเลย พี่บอกว่าถ้าความดันขึ้นแตะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปโรงพยาบาลนะ พี่ต่อรองอย่างนี้เลยแต่
อืมอืม
พี่รักษาถอนของให้คุณไม่ได้ คุณเนตรไปถึงพี่วัดความดันเขาขึ้น สองร้อย กว่า
โอ้โฮ
รีบไปส่งโรงพยาบาลด่วนเลย พี่ พี่อยากเตือนสติว่า ต้องมีสติในการที่ตัดสินใจ อย่าเพิ่งไปคิดว่านั่นคือผีทั้งหมดสงสารผีค่ะ
อืม
บางทีมันไม่ใช่ก็ได้
ครับ
เขาไม่ได้ทำของกันง่ายขนาดนั้นค่ะ
เออ
นี่นะ คุณเนตรเนาะหวังว่า
อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญ
ใช่ ค่ะ
ไม่ได้ทำกันง่ายขนาดนั้น ถ้าทำกันง่ายขนาดนั้นก็คงไม่มีสงครามแหละครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะยิ่งเป็นคนมีศีลธรรมเนี่ย
เออ เขาคงจะทำของ
ไม่โดนง่ายๆหรอกค่ะ
เสียกันหมดแล้ว เออ
ใช่
อืม เราฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกได้เลยว่าแบบ
<chuckles>
เออ การมีสติในการจะเชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย ขอให้เนาะ นะครับ ไม่ใช่ว่า เออ เชื่อไปตามเขาเสียหมด แล้วก็ทักอะไรก็อย่างงั้น อย่างงี้ อย่างงี้ งั้น สุดท้ายแล้วก็ไปเจอในสิ่งที่ไม่ดี เขาเรียกว่า เอ่อ กรรมสัมพันธ์ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
มันก็ดลบันดาลให้ไปเจอคนที่มันไม่ใช่ แล้วก็แก้ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องเสียเงินเสียทองไปเยอะ
ค่ะ
นั่นแหละครับ คือกรรมสัมพันธ์ แต่ถ้าวันใดที่มีบุญสัมพันธ์ คุณจะเจอคลิกเดียว บางทีไม่เสียแม้แต่บาทเดียว ก็ทำให้คุณชีวิตกลับมาปกติได้
ใช่ค่ะ
เออ โอ้โฮ เราฟังเรื่องนี้แล้ว <tsk> ยังมี ดาร์ก กว่านี้อีกไหมอะ เรื่อง <chuckles> ครับ
<chuckles>
อ้าวพี่ปา
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับพี่ที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมกับสิ่งสิ่งนี้นี่คือประสบการณ์นะครับทำไมพี่ปาถึงมีประสบการณ์แบบนี้เยอะเพราะว่าเขาเขาออกไปเจอเคสอะไรแบบนี้ฮะถ้าปกติดีก็คงไม่โทรมาหรอกฮะน่ะ
ใช่
มันจะต้องไม่ปกติ
ตอนนี้อยู่นครสวรรค์เลยค่ะ
<laughs> นะ
ไม่ได้อยู่บ้านเลย
เออเออเออ
ค่ะ
ได้ครับพี่ปาอ่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามพี่ปาแล้วกันเนาะแล้วก็เอ่อไม่ว่าจะไปประเทศไหนอะไรยังไงก็เหมือนญาติมิตรเหมือนพี่น้องนะผมก็ฝากพี่ปาด้วยแล้วกันเพราะว่าเวลาพี่ปาไปเนี่ยผมก็จะคอยเอ่อเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะกับสิ่งสิ่งนี้เวลาที่พี่ปาโพสต์โน่นโพสต์นี่อะไรเงี้ยก็จะคอยติดตามนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะเวลาไปต่างถิ่นต่างแดนก็อ่า เป็นห่วงพี่ปาด้วยไม่ใช่ว่าเอออยากจะลองของอยากจะทำโน่นทำนี่นะลองนึกดูว่าเขาเป็นผู้หญิงนะพี่ปาเป็นผู้หญิงนะเนี่ยเออ
ใช่ ๆ <chuckles>
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใครนะเออเพราะฉะนั้นเวลาไปไหนมาไหนก็อย่าอย่าไปนั่นเลยเอาเฉพาะที่โดนจริงๆแล้วกันคิดว่าเฮ้ยคุณ โดนของจริงๆนะอันเนี้ยเนี่ยมันมีสาเหตุตรงนี้นะตรงนี้นะเอออธิบายมาไม่ใช่ว่า เรียกไปแล้วก็ไปลองดีให้ไปทำใส่นั่นทำใส่นี่อะไรเงี้ยเอออย่าเลยแบบนี้เพราะว่าหลายเคสแล้วที่เป็นแบบนี้เออ
ค่ะ <chuckles>
อ้าวขอบคุณมากๆครับพี่ปาที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณเนตร